เรารู้สึกว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบมันเหมือนเราถูกถูกปลูกฝังมานานคือทางครอบครัวของเฟย์ค่ะ ก็แบบรู้สึกว่าอยากให้เฟย์เป็นคนที่กล้าแสดงออกแบบตอนเด็กๆแบบเด็กๆอะไรเนี่ยก็จะส่งไปแบบงานนู้นงานนี้แบบเคยส่งไปแบบเดินแบบไปถ่ายโฆษณาแบบไปทำนู่นทำนี่แบบว่าไปเป็นพิธีกรตามงานต่างๆ ไปเข้าร่วมกิจกรรมที่แบบได้เข้าสังคมหรือว่าแบบว่าไปแบบเคยไปเป็นไกด์ที่พิพิธภัณฑ์อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าเรื่องความกล้าแสดงออกเนี่ยเฟย์มองว่ามันฝึกกันได้ค่ะ แบบพอมาที่ M-Wit เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งโอกาสเลยคือเราก็อาจจะมีชุมนุมแบบว่าหลายๆชุมนุมที่จะได้ไปแสดงเนาะแล้วก็จะมีชุมนุมแบบ ชุมนุมพิธีกรที่จะทำให้ทุกคนได้ฝึกการพูดด้วย แล้วก็พอเข้ามาเรียนเนี่ยอาจารย์ก็จะสอนวิธีการพูดวิธีการนำเสนอ แล้วก็คอยให้คำแนะนำเราด้วยค่ะ แบบตอนแรกที่เข้ามาก็มีเพื่อนหลาย ๆ คนนะคะที่แบบเป็นคนที่แบบขี้อายมากไม่กล้าแสดงออกเลยแบบว่าเพื่อนออกมา present หน้าห้องคือเพื่อนแบบร้องไห้อะไรอย่างนี้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็คือแบบเพื่อนกลายเป็นคนที่แบบพูดเก่งมากเลย วันนี้เพื่อนก็แบบได้นำเสนองานในสาขาวิชาเหมือนกันก็ คิดว่ามันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบหลาย ๆ คนอาจจะคิดว่าเอ้ยเราเป็นคนขี้อายเราทำไม่ได้แต่ว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเราสามารถพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองมั่นใจขึ้นมาได้ค่ะ